ต้มข้าวต้มใส่ไข่และหมูสับให้ลูกสาวกินค่ะทุกคน หมูนี่เป็นหมูสเต็กที่เราย่างแล้วเอามา ซอยมาสับ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ก็ใส่ข้าว แอบใส่พริกไปนิดนึง เพื่อให้เขามีรสชาติ จะได้เห็นพริกน้อยเดียว เขาจะได้รสชาติจะได้ไม่จืดค่ะ ข้าวต้มหมูใส่ไข่ ทำให้เขากินเพราะเขากินแต่โจ๊กมากเขา เบื่อค่ะ กินแต่โจ๊กอัน ถ้วยไรก็เบื่อ ก็ต้มข้าวต้มให้กิน ไม่แตกต่างเท่าไหร่แต่ว่า มันก็แตกต่าง <laughs> ข้าวต้มกับโจ๊ก แตกต่างที่ไม่แตกต่าง ตรงแตกต่างตรงที่เขาเรียกว่าข้าวต้มกับโจ๊กเรียกไม่เหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างนี่คือไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่นี่เป็นข้าวแท้ๆเราไม่ได้ใส่เครื่องปรุง มากมายค่ะ ก็เป็นหมูแท้ๆเป็นไข่แท้ๆค่ะ เขากินเขาก็จะได้รับสารอาหาร มากกว่าโจ๊กถ้วยโจ๊กสำเร็จนิดนึง ต้มข้าวต้มให้ลูกสาวกิน ตอนนี้เขามีอาการปวด ปวดตรงกกหูค่ะทุกคน เขาตัดต่อมทอนซิลออก ตอนมาจะออกจากโรงพยาบาลแรกๆห้าวค่ะ มันยังไม่ปวด มาตอนนี้ปวด นั่งกุมหัวกุมขมับ เมื่อวานว่าจะจับส่งโรงพยาบาล นางกลัวเขาจะให้นอนค่ะ นางไม่ยอมไป เรารอไปหาหมอเขานัด พรุ่งนี้ค่ะ ข้าวต้มหมูย่างใส่ไข่ อร่อยค่ะ